ก็กราบสวีดัสสวัสดี <coughs> ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาในช่องไอเลิฟ Blox Fruits นี่ก็จะเป็น EP 2 ของเรานะคะ ซึ่งเป็น EP 2 ที่ Amazing มาก เพราะว่าเลเวล 928 แล้ว คุณแม็กมาตื่นแล้วนิดนึง นี่แม็กมา shower ส่วนนี้คือบีสไลท์ เราจะไปสุ่มผลกันนะทุกคน ว้าว ปิด background music แล้วกัน
ค่ะ เรื่องเหตุการณ์เครนถล่มทับรถไฟพระเสียชีวิตผู้ต้องสังเวยจากเหตุ แม้จะมี ญาติๆเองบอกว่าเงินก็เยียวยาได้ไม่นะคะ ที่ก็ รับไม่ได้
ลอง ยังไม่ตื่น นี่ก็ มันยังไม่ตื่น ส่วนนี่ตื่นแล้ว ไปอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคน นี่ไงกล่องทองมาแล้ว กล่องทอง กล่องทองนะทุกคนทุกคนอย่าพูดผิดนะพูดผิดเนี่ย ถ้าพูดผิดที่เจอเพจเลยนะทุกคน นี่ กล่องทอง กล่องนะทุกคนกล่องไม่ใช่ดอก ถ้าตกเป็นดอกมันจะกลายเป็นคำด่าที่แรง มาก
จากเหตุการณ์ฐานเครนถล่มทับรถไฟสร้างความสูญเสีย มีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์นี้นับ10ชีวิตนะคะ
30 คน
ถูกต้องค่ะ และแต่ละครอบครัวแน่นอนว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ มันกระทันหันเกินไป ใครจะไปคิดว่ารถไฟที่คิดว่ามันเป็นการเดินทางที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดอะค่ะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
นี่
อย่างหนึ่งในครอบครัวหนึ่งนะคะ
อย่างเฟี้ยวเป็นวิธีในการ
อันนี้ที่ศรีสะเกษ
ไม่ใช่เหตุการณ์อุบัติเหตุปกติ
ปล่อยผลกากาของเรา
ใช่ค่ะ
อุบัติเหตุปกติทางรถไฟ
เงี้ยว
รถไฟ
เงี้ยว
หรือว่าที่
มาพี่ชาย
ทับรถไฟ
พี่ชายไม่อยากได้ผลกากาใช่ไหมพี่ชาย
นี่คือ
ผมมีวิธีนะพี่ชาย
นะ ฐานเครนที่อยู่ด้านบนมาทับ
ใช่
ไม่เคยเห็นอุบัติเหตุแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเกิด
ถูกต้องค่ะ
เกิด
ใช่
สูญเสียจำนวนมากด้วยในครั้งเดียว
ค่ะ ทางครอบครัวที่เป็นผู้สูญเสียนี่เขาก็ทำใจไม่ได้นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของคุณจำปีนะคะ
นี่
ว่า
เรียงกันเป็นเพื่อนเลย ทั้งหนามทั้ง
ผู้เป็นแม่ที่
บาร์กี้ทั้ง
ไปร่วมงานรับปริญญาบุตรสาว
ผลทราย
ขึ้นรถไฟ
แล้วก็เริ่ม เรายังไม่ไป
พอถึงบ้านเนี่ย
ทำ quest
ยังไม่กล้ามองหน้าลูกเลยมันทำใจไม่ได้อะค่ะ
ต่อเลย เงา
มันยังมีร่องรอยความทรงจำต่างๆที่ทางลูกมันยังสร้างเอาไว้ คุณแม่บอกไม่ให้กับบริษัทผู้รับเหมานะ แต่เขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้
จุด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 
อยู่เท่าไหร่แล้วมันไม่
ทีละก้อนจุดจุดจุด จุดจุด Yeah. Yes.
โอ้นั่นนี่
Yes. Yes. ไอตัวออปิตุสน่าจะ
จาก
respawn แล้วเหรอ
ที่โรงพยาบาลนครราชสีมา คือผู้ตาย
คนอื่นเขาเถียงกัน respawn respawn
ตั้งใจจะมานอนกับคนก่อนตัดสินใจเดินทางมา
เราเรียก respawn ไปเลย
ค่ะ คือเดินทางจากเกาหลีมาถึงบ้านเกิดที่ศรี
เราเรียก respawn เลย
12 มกราคม
หรือ
จากนั้นก็นั่ง
อีกอย่างนึงเรียกระเบิด
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปจดทะเบียนสมรสซ้ำในพื้นที่
นี่มันให้ดาวน์โหลดได้นะใช่ปะ เออ เฮ้ย จะพูดตัวเองคือ มีเสียงมันได้ โอ้ย เอ๊ เอ๊ เออโดนแม็กนะ แม็กมา แม็กมาบาเบอร์ แม็กมามิทิออ สองสกิลโหด
ร่างกายก็อ่อนแอ ส่วนอีกจุดหนึ่งใน ปีและนายเชนสมชายอายุ 42 ปี สามีภรรยาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ คือนี่ก็เป็นโลงคู่เหมือนกันคุณผู้ชม บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ คือผู้ตายทั้งสองยังเป็นตายายของน้องเชอรินวัย1 ขวบเศษที่อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะ โดยทราบว่าวันเกิดเหตุผู้ตายกำลังพาหลานสาวคือน้องเชอริน กรุงเทพเพื่อจะนำตัวหลานรักษา คือเป็นการติดตามการรักษาครั้งสุดท้าย แต่สุดท้ายทั้ง3คนโอ้โหต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ คือญาติพี่น้องก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยแล้วก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ฟังหน่อยนะคะเสียง
เย้ ลืม
แล้วพอมัน เป็นเหตุเกิดที่ ว่า ทั้งคู่เนี่ยถูกส่งโรงพยาบาลเลย ห้องเก็บศพโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็มีญาติ รับศพ สองสามีภรรยา ปฏิบัติธรรมค่ะ
ว้าว
นายกับ ญาติญาติญาติจะไปงานศพพ่อหาแต่ถึงปลายทางกันสักทีคุณผู้ชม
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บรรยากาศช่วงนี้ตอน